สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เฮาอันเซ็งเฮ็ดแล้วนะมื้อนี้ก็เป็นวันประหัสแล้วเฮาเซ็งแล้วตั้งแต่วันพุธก็คือเมื่อวานนี้เนาะก็มื้อนี้นะ พาหมู่ไปสลอกแบบไปกินปลาอยู่ผาย
เสียงตุ๊ก
<laughs> สลอกเสียงตกว่ะนี่ สาวสั้นพอ <laughs> จะไม่เห็นนะ
สบายดี
<laughs> แล้วก็ท่าหมู่เฮาอีเนาะท่าหมู่เฮามาอี มาแล้ว เดี๋ยวเฮาหากันเยอะตามแจวทุกคนนี่ เซฟ
สบายดี
คือสะท้อ
สวัสดี สวัสดีสวีดา สบายดีสวีดา
สวีดัสสวัสดีค่ะแล้วเฮาก็เต็มเคิงไป กินป่า ตำแจว <laughs> นี่วิธีตำของสะท้อกะมาคิดนะแบบใหญ่แฮง ไปกินผายอันสวนต้นเฮาปลูกนั่นแหละทุกคน สวนต้นเฮาปลูกแล้วนะอ๋อแล้วเรามันต้น
ผักหอมผักบูน
เอาฮะมันเนาะ โคนเฮากระเตีย ติบข้าวติดน้ำถ้วยจานเนาะนี่ จะเท่ากระตันแจ้แล้วล่ะเดี๋ยวเฮาไปพบเดียวอยู่ผายนะทุกคน อยู่หนองป่าเฮา พอหมู่เฮากลับมาแล้วตอนนี้นะ ไม่ได้แล้ว แซ่บแล้วมันชุ่มเนาะ มีช่วงเริ่มมะนาวนะรู้สึกกองๆอยู่ ตอนนี้เฮาก็มาฮอแล้วทุกคนนี่ชุมต้นเฮาอยู่นี่ คือเฮาเอารถมาจอดทางนี้เพราะเฮาเอารถเฮาสูนไปได้เด้แล้วเฮาก็ย่างไปผายพระนั้น นี่ เฮากับปูสาดเนาะปูเสือ หมู่เฮาก็มา
ชมชื่อหนองแห้งอะไรเนาะ
<laughs> มันอันนั้นแห้งแห้งแต่แบบแห้งแต่หนองนะแต่ปลาลาย
ส่งเจ้าพ่อหาปลา
จะพออันบึงพะเนาะลงมาหาปลา
อันนี้จะเบอันนี้จะเบทาคี
กูจะแม้งูเขียว
จะเบงูเขียวอะไร
เมื่อวานนี้นำกัน <laughs> ไม่
มีอยู่คนหนึ่งที่สามารถปราบได้หอยสิงได้ เอ้าทีม
เจ้าพอบึงพะเนาะมาลงหนอง มันแห้งอ่ะนี่คือว่ามันไม่แห้งสำนี้เลย
คือว่ามันตอนนั้นนะเพลง
ตอนนั้นอยู่แต่พี่นำ
เดี๋ยวแดดไปนี่
มันต้นก็ออกแล้วพู
อันนี้เขายี่ลงพายค่ะพี่ยี่ลงโหน น้องเสียงดาวนะ
มีดำโห
น้องเสียงดาวยี่ดำโห
มันโหเอาโหจุ่มมันลงแล้วก็เอาปลา
มันมีก้าดำโหด้วย มันมีแต่รอย
ฮ้อนแห้ง <laughs> เจ้าพอนุ่นปลาดุกมาลงหนอง มาลงหนองด้วยตัวเอง
มันเป็นเนี้ย
<laughs> หมดปัญญา
มีน้
นี่แหละแจมวีเลย
ดำโหสูมาดำโหใส่เดียว
เอาปลาแล้วทุกคน ลืมทายเบิ่ง
กู
ได้ปะ กระลงหนองก็ยังว่ามันน้อยกะ อันนี้เธอได้ลงใช่เลยแชมป์นะอ่ะยังอยู่แคบหนองอยู่
ปิ้ง
มีดอกปีงนะ
อันเจ้าปากกับพี่อาม่า
มึง
เอ็ดไปเลย
มีชนะ
ลูกเครื่องเขากะ เจ้าน่าจะรสเด็ดที่สุดเลยอยู่นี่ <laughs>
พ่อหน่วยก็ได้
ให้ก็ได้
อะไรเป้งชุดอื่นกินบ่
เก็บนะ
ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่างลาคำนางเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบ
<laughs> ถ้าได้มีอันเซอร์ทุกคนถ้าเขามือเอาอันเซอร์อยู่
เจ้าอายบน
ว้าย
จับมืออายผู้ชาย
กบน่าจะเป็นกบเป็นเขียดนะ
สู้มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้
สัญญาณคือเตียว
ไม่นั่นน่ะไปโกนมันนะ ป่าอยู่หันได้นะ
ชิดมือชิดเลย
ป่าบูหรืออยู่หันนะ <laughs> ปลานิ่นพี่เด้อปลาอันปลาพี่เด้อก็คือนะ
มาไหน
ปลาใน ปลาในค่ะ
แกงนี้อันนั้นกะ โตเพื่อโตมา โอ้สองโต๊ะนี่ ต้องให้เทะนะฮะตอนนี้ แหละบ้าน่ะ
แก่งแบบนั้นหมดนี่นะ
อันนั้นน้ำมันปลา เอาไว้เอาไว้เอาไว้ จับเลย ปล่อยปล่อยปล่อยหน้ามันปลาอีหนู
เอาปลาแค่แล่ปลาพี่เลยนะขึ้นมาปิ้ง
เคาะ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  ปลาเล้งอันนี้หนูว่าปลาเล้ง เคาะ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยจับ นี่จะแม่งเลย อ้อมเลยสูอ้อมจะสามหอบนี่ สามหอบซ้อน
จ้า เอ็นว่าปันพรละวง
ฮู
อันเลยมันดับแล้ว
ไฟบ่
คนรหัสด้วยเด้
เอาเลย 2 3 2 3 6 9 0
อุ้ยน่าอยู่แคมนะเห็นบ่อยู่หุ่นนะ
โอ้ย ไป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  แกไม่
เยอะบ่บางอย่าง
บ่เอาอันเอาปลากิแลบนะมันตัวยืดนะ
แกพี่นัทเนี่ย
กลางหลายมันก็มีซีน
เอาไปไหน มันนี่อะไรนี่อะไร อะไรมีอยู่ฮะนะมีได้นี่นะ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 
แถวผ้านั้นแหละมันมักอยู่ตามแคมป่า
จับเป็นเข่งนู้น ผมไม้นี่ จอดสิ ได้แล้วได้แล้ว บ้าผมเพื่อนเห็นนะ
น่าป่า
บักงาน ช่วงนี้
เฮ้ยแดดหอนทำไมทางนี้
แล้ว
อุ้ยป่าโหเลยบี้ขึ้นอยู่นี่เนาะ
พากะอายเป็นตัวนี้บ่
บักรถไฟเจ๊นั่งเงิน500,000มีรถไฟ ตรงไหนนี่
จะบอก
เอาวันนี้บอกกูฉันเจอ
จะพอพาไปปี
ใหม่เลย
ไม่น้องแม็กนะ
กินบ่มากินก็มากินกินอะไร
เพื่อปีนผูกพระนะครับ
กินแล้วเลย
ทุกเรื่องตัวน้อยเนี่ย
โอ้ มันชุบมันได้ อันนี้เอาไปเชื่ออีแล้วไหม
มันยังมัน
ชุบบ่อยนะ
ยัง ทางหูมัน ยังทางหูมันนี่
นะตัวนี้พอ
เฮามาซื้อเฮามากินซื้อออกเงินมันว่า
เออ
ดาว
โอ้มึงเอาอะไรคลิปป่ะ จานแล้วไหน
จานเล็บนี่นะคักอยู่
เฮ้ยมึงงั้นมึงเอาลงนะครับโรงแรมจริง
จักว่าสายหมอกนะ
ไอ้นี่มันบ้า
บางคนมันส่งเนาะ
ใส่หมอบ
หมอบยี่ห้อ หมอบยี่ห้อลงเห็นได้ไหม
มันไปหอดจะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เขาอยู่ทวีปเออโอ้ยบัตรของเพชรได้พี่ก็ตามนี้แล้วดาว
โยกโยกยองยอง
มันดูใจ
ดีมากจริงเลย
เฮ้ยอยู่เช้า
เหลา
ไอ้เหลาอ่ะ มันรับมึงเลยมึงอยู่ห่างกัน
บ้า
คำใส่นี่มันนั้นดิเขาอีสานจะแส่ก็อย่ามีว่า
แบบมันจะตีได้ค่ะพวกหน้าอะไรที่ผู้ชาย
นั้นเนาะ
ตัวใหญ่มาก
มีดเขาชีพไม่ได้เลยนะไปพิษจังหวะ
เก่งที่ได้พวกยูได้
ทางนี้น่าจะไปสุก
เก่งมันนึกมีดมีตายว่าเก่ง
เว้าไม่หา
โอ้โหยจำป่าเผาแบบนี้ลองหนังยิ้มมาละ
จะไม่ชอบหนัง
มันมักต้า
กรอบจิเลยเด้นะหยาบกะหยาบ
หมอต้านั่นเสือมีเก่งหมอต้านะโอ้
จะถาม
เมื่อ
เขาซื้อน้ำแข็งกันดิ หมอโหนวลทำซื้อน้ำแข็งกัน
เออน้ำแข็งคุณ
เขาเข้ามาฟังเลยเฮ้ยเขามา
ถุงอ้าวสามถุงเศร้ากันดิ
สามถุงเศร้าหอน้ำแข็ง
เอ๊ะ พันบอลหมอนะกูไปเมืองมันนั้นกะโหเชื่อกูเลย
เข้ามือ
บ้านบอลก็บ้านบางหิน
จงไว้ล้างเธอสอง
ไอ้เพื่อนบิวจักจะไปกินเลย
แล้วก็มันช่วย
แต่ลงกินนะมันเค็มเลย
นี่ข้าว
ก็เค็ม
เมื่อเข้าเมื่อละเข้าสุ
ยัง
มือเอา
เพื่อเราเอานี่
มึงนะมือเอานะ
เมื่อรถ
เอามือกินแต่เฮิรน
ไม่เท่าเอาทิพข้าวไว้แน่วันนี้
เอาดิบเกาละ
ได้กิน
เจ้าเฮอก็เอาบีเฮอก็เอา
นี่ลูกสาวเจ้าเขามาเอาข้าววันนี้
คอยมีแต่ลูกชายจะเอาอีเล
ดาวมันมีถามเลยมันไปแล้วก็สิเลิกเข้าเลยแล้วดาว
ที่เลิกเข้าหนูยาแหละ
ยา
บ้า
แม่เท่าแม่เขาเอิ้นแม่เท่าเอิ้นยา
ลูกชายมันเคยเอิญ
ยาเถอะ
ลูกชายมันเคยไป
เอาน้องเสียงดาวด้วยสิ
มันไข่เฮ้ย
เจ้าเมนนั่นนะเยอะป่ะ
เยอะก็ยากเลย
เบี้ยมันกิน ก็ไปจะกินกับข้าวเลยเนาะแบบนี้เนาะ
อันตัวเป็นจะกินกับข้าวไปกินหมดแล้วเนาะข้าวหมดอ่ะ
ไม่ใช่
เห็ดเลยเด็ด
กินปลาแล้วก็แบบกินแบบนี้นะ
ร้อนเลยอ่ะ
กินลิ้น
กิน
พักเปลือกนะ
ล้างเลยบ่
กินลิ้นนะเรื่องอื่นอลีพัด
แล้วอันตอนเขากินตอนนั้น
บ่ซื้อใหม่เพราะสูนี้
เห็ดเราเยอะจะชื่อเนาะบางเสือโหน้ำก็มี
เฮ้ย
โอ้ก็เฮ้ย
แล้วก็หอนแฮมดิ
แซ่บเลยพี่น้อง
จะละเอาเถอะเอาพักเอิ้นไปกินเนาะ บัดนี้เพิ่นนี่แล้วอันคน
แต่ก่อนก็เป็นยูทูบเบอร์ได้แต่ก่อน
แม่ละยูทูบเบอร์
เอ็ดยิบเป็นตะโขนเอ็ดยิบนี่สบายดี
ไอ้คลิปมีสบายดีถ่ายลงอย่างเดียว
บ่ทดลองทดลอง
ลองหลายคลิป
ถ้าเราก็2 ปีผู้ติดตาม8 คน
มันเฮ็ดตั้งแต่พร้อมเขาอันนั้นลูก
ปีกายนู่น
คุณมีเฮ็ดหน่อยนึงมันก็เฮ็ดเลยบักดาว
บอลจะบิดตัว
เห็นหมูเห็ดแล้วก็เห็ดลงเบิ่ง
คือไปจ้างมึงแน่จูกูจะได้เงินเดือนเลย
คลิปไปเลยวะมึงเอาลงนะดาว
ยังบ่ได้เลยได้
คนบีดังนะเพื่อจะติดตาม
แม่คลิปช่วงเฮิร์นี่เพิ่นเอาลงไม่ได้เว้าเพิ่น
ถ่ายโลด
ถ่ายแบบถ่ายไปเลยแล้วก็เอาลง
อ๋อเดี๋ยว
อีการ
เขาว่ากินลายนะที่แซ่บ
อีการเชือกกันเยอะเขาติด
ไปชื่อเมื่อเลยผักหอมนะ
จักมันเหมือน
ยังแต่
กระตาดิ
ของไม่หอมไปเลย
แต่มันหอมก็มู
เหลือยันตุย
อืมปะ
กูจะมีเยาว่าน้ำมึงเป็นนางกินแล้วตะหึงแล้วก็
ล้างมือก่อน
จงก็ว่าขันย่างกระจงให้เขา น้องเสียงดาวกิน
ไก่ทองโม่ครับ
ตัวนี้ผัด
บ้า ก็ชักโมง
เพื่อขาดตอนแล้วจู
น่ะ
เอ็ดที่แม่เบ้ง
จนอันนั้นล่ะ
ก่อยแม่เบ้ง
จนแมงไม้เฮา
ไม่เอาไว้แมงไม้เฮาตายกูตัว
คนละเลยเนี่ยอีตือกินได้หน่อยนึงสิวกินเมื่อกันละ
ที่เราจอบนะเฮ้ยได้ก็ อยู่น้ำ
มาดอกเอามาดูกินมีมดก็มีเอามา
ปะก่อยได้เป้ง
ก่อยคือ
ก่อยแล้วก็เสื้อน
ก่อยปู ปลาแก้วนะ
โอ้ยต้องจู
แซ่บบ่
ไม่ได้เมื่อข้าวกูลูกเอาปลาไหม
นี่แต่มูมีหูนะ
มึงมือเอาเข้า
ำมันอิ่มแล้วบ่เออ
กูอิ่มแล้วกู
เกี่ยว
เป้งเขาเนี่ยจ้างมันจะกินน้
กูยากแล้วกูกินลายย่านตุ้ยเถอะเด้อ
เฮ้ย
อิ่มแล้วเหรอวะ
กินหลายไม่ได้เคยแรงท
มึงบอกคือมึงจะลงแลนเดี๋ยวนี้เนี่ย
มึงกูก็นอนนอนตื่นนึงกูก็ไป
ล้างมือ
ต้มเราจะมาต้มต้ม
กูว่าจะเมื่อก็ชวนมากอบไปก็กระทันมากิ้งฮะ
เห็นวะ ไปแล้วก็ได้เงินมากูอ้อต้มแมลง
ได้เงินมา
เท่าไหร่วะ10,000นึงเดี๋ยววะ
สาว
เจ้า
200,000
200,000
กูบอกเอาพอกูใส่พอเป็นป้องกัน
ยาก มึงเคยกินน้ำกู
ไม่เคย
น้ำบิ
พอมึงก็เป็นป้องกันกูก็บอกพอมึง
กูบอกพอกูสู่ดินไผ่กูไข่
มึงจะเป็นหัวโจกไงมันเลย
ย้อนว่าบีเคยกินน้ำนั่นแหละจากเยบอกเลยย้อนบีเคยกิน เครียด
กูอย่าล่ะ
บอเอาไปเซ็ตเลยเถงกู
กะลีเลย
ทาง
ไม่เลยเลย เทร้าย
ไปเมื่อไรงั้นพอกูก็นำอยู่มาเลย
อ๋อเขาชอบมีไร
ไม่ก็ไม่ขึ้นเลยก็กินเบ
ทำไม
เอาเบไปข้างล่างนึง
เรียนมาประมาณประกาศนะ
ประกาศนะ
อยู่เรียนคนนั้นกับไม่พวกนั้นเขาประกาศตัวนั้นดิ
ตอนนั้นปุ๊
อือ
ไปกินอยู่เถียงลุงกูจะขับพี่รู้จัก
เออบรรจบมา
อู้ตู
กินอยู่เฮ้ยว่าถูก
มีลุงบรรจมหาดกับเอาเมบรรจมหาดบ่ถอนมึงบ้าบ่ถอน
ผู้เลิกการนะกินนะเฮิรนกูฮะ
ไม่เท่ามึงหรือว่าอยู่บรรจมหาดนะแม่มึง
รถกู
ซื้อเดี๋ยวดิ
ผู้กับน้ามึง
เหนียวรถกูก็ได้ฮะ
กับนายเนาะ
เถียงมึงก็ได้หารถกูออกนะ
แต่กำนายเลยบ่อยู่ว่าจะพา
หมดตระกูล
เมื่อตะกูอยู่หัน ไปเอาเมียอยู่หันนี่
พาดอมทันเอากัน
เออ
อายมันก็ไปเอาอยู่หันละมันก็ไปเอาอยู่หัน
ผู้ชายมันจมมาชี้นี่เขาว่า
อันลี่
เขาก็มาคุบปับเอารถ
ตั้งเวา
เพ้อ
เขาเอาตุ้มไก่ใหญ่ๆมาโกบเอาเลยก่อนนะรัดโกบเอาอยู่ทางนั้น
ฮอตฮอตกูอ่านนะแหละ
ก่อน เอาไปล้างถ้วยเลย
เอ็ดบัตรเชิญล้างถ้วยบัตรพิเศษ บัตรนี้ใช้อันเฮากินไม่ได้
ล้างแล้วเอามือเลยหมุนหมด เป็นกระซ้ำกระซ้ำนี่ละถูกไปเลยเอามือเลย
มีเกลือ
เฮ้ยเกิด
ลำบาก
เฮ้ยเอาเกลือแน่
เข้าใจ
เข้าใจ
เชียว
เขาว่าเฮ้ยพวกดาวเท่าก้นเขาจึงเอามี
ในเฮาเซิร์นไม่ได้ไปทุกคนแบบนั้น
เกลือบ่นะ
มันใช่คือเห็นแกงน้
สาว
เห็นมีผู้สาว
เห็นผู้สาวมันก็มันใช่เจอเลย บะมันนั้นนะ
อย่าไปเบิ้งบักเอานะโคง โค้งอะไร โจนผู้ไปเบิ้งว่า
ำบ่ แม่เขาก็เยอะนั้นก็ว่าเฮ้ย
พูดกู โอ้โหเด้อ
มันเป็นอันคลิปสวย
อยู่กันไป มันกำลังมือมันเออมันหวานพุ่นละ กัดเบ้ปัดเบ้หลี่แล้วอยู่เห็นนั่นเนาะ
แล้วเห็นเลยนะ
เห็นอันนั้นนะ
ถุงมือทั้งเลย
ไปแล้วกู
บักสักลายเด้บัตรพึงนะ
เว้ยขี่รถเขานำเลย
เซาซิโน่นะ
บักนนนะดิ บักนะเวนะ
เอาหมดแล้ว
ไอ้เขาเต้นอยู่ฮะน้ำมันนั้นหมดเลยเมื่อวานนี้มั้ง
ไล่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 นะเด้
ตัวนี้มีแต่
ชูเช็ดน้ำโหมันแล้วมั้ย
เช็ดแม่กูไม่ได้อันนั้นโยนขี้ให้กูบักบานี่
ไปไปกับไป กูไปท่าเมื่อแต่ท่าบีเห็น
บักลายเต็มหลังมักไป
มึงเบิ้งอัน
เห็นบ่
มึงเบิ้งเจอัดคลิปเนี่ยมึงเว้า
นี่มาแล้วนะเบิ้งบางนี่ฮะนะนอนแอนมันขึ้นสิ
โอ้ย
กูใช้ชาติแล้วกูโหน
มัดกูไปฮอดน่าจะส่งจำขาปะ พอดึกดึกดึกอยู่
พอ
ตีนทำมัน
ไปบุญแล้วมาเอาเขาเด้อ
ยายแอนคนเนาะ
เอาไว้เอามันมีเห็นขี้ดะ
มึงแอนอยู่ก่อนเพิ่งอะไร
ผู้สาวมึง
เฮ้ยถ้าจะเพิ่งแล้วบ่
อันมันเยอะเลยนะ